สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้เอียงสิพามาเฮ็ด เต้าหู้ไข่นะคะ พี่น้องเฮ็ดง่ายๆนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวๆนะคะต้มจืดกินก็สิดีต่อสุขภาพนะคะ พี่น้องจั่งใดเอียงสิพามาเฮ็ดนะคะ พี่น้องแล้วก็ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ พี่น้องกดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาววานรนะคะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะพี่น้องจั่งใดเฮาก็มารับชมวิธีเฮ็ดกันนะคะว่า มีวัตถุดิบอีหยังแน่นะคะ พี่น้อง วัตถุดิบเฮาก็หาได้ง่ายๆนะคะซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่ามีวัตถุดิบอีหยังแน่นะคะ
ค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้เอียงสิพามาเฮ็ด เต้าหู้ไข่นะคะเฮาก็มาเบิ่งว่ามีวัตถุดิบอีหยังกันนะคะ พี่น้อง ปัจจัยหลักมันก็มีไข่นะคะเอียงใส่อยู่3หน่วยนะคะมื้อนี้นะคะเบอร์ L นะคะ พี่น้อง นะคะ ใส่ไข่3หน่วย แล้วก็มีเกลือนะคะเครื่องช้อนชา นะคะ พี่น้อง แล้วก็ มี นมถั่วเหลืองเฮานะคะ พี่น้องมันจะเขียนว่า แบบบ่มีน้ำตาลนะคะ พี่น้องเห็นบ่คะเอียงใส่ยี่ห้อนี่นะคะ นี่มันจะเขียนว่า Ohne Zucker ก็คือบ่มีน้ำตาลนะคะเอียงซื้ออยู่เพนนี่นะคะ พี่น้องซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพนนี่ที่ดอยสลันนะคะ แล้วก็ อยู่บ้านเฮาน่าสิมีคือกันนะคะ พี่น้องตามซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่เยอรมันก็อยู่ DM นะคะโรสมันแล้วก็ เอดิกานะคะเอียงซื้ออยู่เพนนี่นะคะ อยู่ทั่วไปค่ะพี่น้องนะคะ มีขายทั่วไปนะคะไอ้
มัน
นมถั่วเหลืองเฮานะคะ ที่ว่ามีน้ำตาลเอียงใส่อยู่250 ml นะคะ250 ลิตรนะคะ พี่น้องไข่3หน่วยนะคะ ที่ว่าไปเมื่อกี้แล้วก็เกลือนะคะเฮามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ เอียงสิตีไข่ลงไปในอัน นมถั่วเหลืองเฮาเด้อค่ะพี่น้อง ตีลงไปเลยค่ะ3หน่วยนะคะ นี่ นะคะ พอเราตีลงไปเทเกลือลงไปเลยค่ะพี่น้องนะคะ นี่ พอเอียงตีไข่ลงไปแล้วนะคะ พี่น้องเอียงก็สิคนนะคะ อย่าให้มันเป็นฟองนะคะพี่น้อง คนแต่อย่าให้มันเป็นฟองนะคะ เป็นฟองหน่อยที่สุดนะคะ ตีมันเข้ากันกับนมถั่วเหลืองเลยนะคะ สูตรนะคะพี่น้อง อิงสิลงไว้ตรงคอมเมนต์นะคะ สูตรลงไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะคะ คนไปนะคะ นี่ คนให้มันเข้ากันนะคะพี่น้อง ค่ะ เฮาก็ได้คนเข้ากันแล้วนะคะ เนี่ย แล้วทีนี้เฮาสิมากรองนะคะพี่น้อง มากรอง กรองสองรอบนะคะ เอาตะแกรงที่มันถี่ๆเด้อค่ะพี่น้อง กรองนะคะ กรองลงไปเลย มันก็จะมีเศษไข่ขาวนะคะ กรองอีกรอบสองค่ะพี่น้อง กรองสองรอบนะคะ ใส่ตะแกรงถี่ๆ หรือว่าสมมุติมีตะแกรงใส่ผ้าขาวเด้อค่ะ นะคะ พอเฮากรองแล้วนะคะ เฮาก็เอามาเทใส่ถุงค่ะ อยู่นี่มันบ่มีถุงแบบว่า บ่มีถุงวงกลมนะคะพี่น้อง บ่มีถุงยาวๆคือบ้านเฮานะคะ อันนี้คือแล้วแล้วนะคะ เนี่ย อย่างกะถุง ซื้อถุงไอ้กันความร้อนมาค่ะ มาอันซีลเอานะคะ เฮากะเทลงไปเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอามาซีลก็ได้คือกันค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ พอเทลงไปนะคะ มันล้นหลาย เฮาก็เอาออกอีกนิดนึงค่ะ ตีไข่ พยายามอย่าตีมันเป็นฟองนะคะพี่น้อง นะคะ แล้วก็หัดนะคะ นะคะ ได้แล้ว ถุงที่สองเด้อพี่น้อง ให้มัน ถ้ามันล้นหลายเฮาก็เทออกพี่น้อง เอาพอประมาณนะคะ ค่ะ เอี้ยงก็ได้ต้มไอ้ตั้ง เฮาสิมานึ่ง 20 นาทีนะคะพี่น้อง เอี้ยงได้เปิดไฟให้มันสูงสุดเลยค่ะ เวลาเฮาสิเอาอันนี้ ได้สองถุงเด้อค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่คะ สองถุง เอียงห่อแล้วนะคะ เอียงเฮ็ดแบบยาวนะคะ แบบยาวนะคะ แล้วก็ใส่ถุงนะคะพี่น้อง เอียงได้สองอันนะคะ ผู้ใดอยากได้ปริมาณหลายๆ เฮาก็เพิ่มเอานะคะพี่น้อง อันนี้เอียงเฮ็ดกินผู้เดียว แล้วก็เปิดไฟเวลาเฮาสินึ่งนะคะ เปิดไฟให้มันสูงสุด แล้วก็ให้มันเดือดมากๆ แล้วก็ผ่อนลงนะคะ ให้มันอยู่ที่เลข 3 นะคะ ให้อยู่ไฟอ่อนที่สุด แล้วเฮาก็เอาลงนะคะพี่น้อง นี่ ตอนเฮาเอาลงไฟมันสิบ่แฮงนะคะพี่น้อง นึ่ง 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกกันเลยค่ะ นี่นะคะพี่น้อง เอียงก็ได้นึ่งมา 20 นาทีนะคะ ตอนเฮานึ่งเฮาเปิดแล้วไฟให้มันสูงที่สุดนะคะพี่น้อง แล้วตอนเฮาสิเอานี่ลงเฮาก็เปิดให้มันระดับต่ำที่สุดนะคะ พอเฮานึ่งแล้วนะพี่น้อง เอามาน็อกน้ำแข็งนะคะ นี่ เดี๋ยวสิบ่เห็น นี่นะคะ เอียงเอาน้ำแข็งใส่น้ำนะคะ เฮาก็ออกมาน็อกนะคะ เพื่อให้มัน เขาเอิ้นหยังก็ล่ะ เพื่อให้มันเซ็ตตัวค่ะนะคะ เอียงก็สิมา นี่นะคะ เอียงก็สิเอามาน็อกน้ำแข็งไว้นะคะ นี่ ให้มันเย็น ให้มันเซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันนะคะ ว่ามันเป็นจั่งใด นี่ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วแล้วนะคะ เอียงสิใส่แกงจืดนะคะ นี่พยายามอย่าต้มไฟแฮงนะพี่น้อง อย่านึ่งไฟแฮงนะ ซั้นเฮานึ่งไฟแฮงมันสิเป็นจั่งซี้นะคะ แต่ว่าก็เรียบอยู่ค่ะ เห็นบ่คะ อันนี้คือฟองอากาศมันนะคะ นี่นะคะ เอียงเฮ็ดต้มจืดแกง ต้มจืดเต้าหู้ไข่ค่ะ มื้อนี้นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะคะ นี่ ผู้ใดก็เฮ็ดได้ค่ะพี่น้อง อยู่ต่างแดนเฮากะพลิกแพลงเอานะคะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็ย่างไปเซเว่น แป๊บเดียวก็ได้กิน อยู่นี่ก็มีขายคือกันค่ะ อยู่ร้านเอเชียนะคะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดกิน เฮากะอยากกินยามใดเฮาก็เฮ็ดเอาเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆนะคะ สไตล์สาววานรนะคะ จั่งใดเอียงก็สิลงสูตรไว้ตรงคอมเมนต์ไว้ให้นะคะพี่น้อง นี่เอียงก็ได้เอามาใส่แกงจืดเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้แกงจืดเต้าหู้ไข่หมูสับนะคะ เห็นบ่คะ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องนะคะ จั่งใดก็มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ผู้ใดได้ข้าวเที่ยงนะคะ วิธีเฮ็ดเดี๋ยวเอียงลงให้นะคะ ตรงคอมเมนต์ค่ะ นี่ เต้าหู้ไข่ค่ะ